เฮ้ยเราเนี่ยเหมือนเป็นลัทธิลัทธิหนึ่งเลยนะอะไรเงี้ยแล้วก็อาจารย์ทรงวิทย์ก็ดูเป็นเจ้าลัทธิมากเลยอะไรเงี้ยเลยเอออันเนี้ยไอเดียเนี้ยน่าสนใจแล้วก็เลยหยิบอันเนี้ยขึ้นมาทำ เป็นคนที่ทำงานแล้วไม่เคยทำงาน comedy เลยนะฮะไม่เคยทำงาน comedy เลยแล้วก็ไม่เคยเล่าเรื่องให้รู้เรื่องเลยครับเพราะว่าเราเราทำงานแล้วงานเราจะเป็นแบบ งานสมัยใหม่นะฮะงานงาน art ก็ได้ที่คนบอกว่า art for art นะครับคือแบบอยากเล่าในสิ่งที่อยากเล่าใช้ สภาวะใช้อารมณ์อะไรบางอย่างในการเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แต่พอมางานชิ้นเนี้ยมันมี มันมีความอยากท้าทายอะไรบางอย่างของตัวเองว่าแบบเอ้ยเราไม่เคยเล่าเรื่องให้มันแบบเข้าใจง่ายๆหรือแบบ ให้ให้รู้เรื่องเลยเนาะอะไรประมาณนี้แล้วก็เอ่อ comedy ก็ไม่เคยทำแต่ว่าแก๊งที่เป็นแก๊งทีมทำหนังเราอะไรเงี้ยผู้ช่วยผู้กำกับน้องน้ำหรือพี่ฝ้ายที่เป็นผู้ช่วยเราเนี่ยเขาแบบ ทุกคนเออเป็นคนแบบ หาฮะ <laughs> แบบเป็นคนแบบตลกสนุกตลกอีบ้าป่วยมุกกันแบบอะไรก็ไม่รู้เลยแล้วก็มีแบบไอเดียอะไรที่มันแบบ ที่มันแบบตลกมาก comedy มากอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่เคยลองเลยก็เลยชิ้นนี้ก็เลยเป็นแบบเหมือนจุดมุ่งหมายว่าเอองั้นเรามาลองกันดีกว่าเราทำ comedy กันดีกว่าประมาณนี้ก็เลยเกิดเป็นแบบอันนี้ขึ้นส่วนไอ้ความแฟนตาซีเนี่ยมันมาจากการตั้งชื่อเรื่องนะเพราะว่าพอได้ตัวเรื่องแล้ว ไอ้คำว่าลัทธิเนี่ยมันก็มาจากคือมันตั้งต้นจากลัทธิเนาะมันก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นอาจารย์ที่อยู่ในทีมเราก็คืออาจารย์อาทิตย์นะฮะเป็นอาจารย์ด้านท่านทางด้านดนตรีก็คืออาจารย์ก็จะทำเอาดนตรีมาบำบัดอะไรเงี้ยอาจารย์ก็แบบมาที่นี่ครั้งแรกแกก็บอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยเหมือนเป็นลัทธิลัทธิหนึ่งเลยนะอะไรเงี้ยแล้วก็อาจารย์ทรงวิทย์ก็ดูเป็นเจ้าลัทธิมากเลยอะไรเงี้ยเลยเอออันเนี้ยไอเดียเนี้ยน่าสนใจแล้วก็เลยหยิบอันเนี้ยขึ้นมาทำพอเขาว่าลัทธิแล้วเนี่ยที่นี่อยากเล่าเรื่องลัทธิยังไงมันก็เกิดการทำให้มันเกิดคอนฟ lict อะฮะกับตัวละครตัวละครมันเข้ามาแล้วมันแบบเฮ้ยมันมองเห็นอะไรที่มันจะทำให้มันสนุกนะก็เลยแบบตัวละครมันน่าจะต้องแบบมีจุดมุ่งหมายคือต้องมาทำงานในเรื่องของ ทำสินไซเนาะแต่ว่ามันจะทำยังไงให้มันแบบอ๋อมันอยากทำอนิเมะว่ะให้มันแบบเอ่อใหม่ขึ้นแสดงว่าตัวละครตัวนี้มันต้องมีไอเดียอะไรบางอย่างหรือว่าภาพ visual อะไรเอ่อ visual อะไรต่างๆในหัวของตัวละครจริงจังเนี่ยที่มัน ที่มันเห็นเป็นแบบโอ้อลังการเป็นอนิเมะมากๆเนี่ยเลยถ้ามันจะทำอนิเมะรู้สึกว่าเอออันเนี้ยเป็น point ที่เราจะนำมาสร้างให้มันเกิดเป็นความแฟนตาซีได้หมายถึงว่าเอ้ยแสดงว่าภาพที่จริงจังมันจะเห็นในที่ฮงสินไซมันต้อง มันต้องว้าวมากมันต้องแบบโอ้ ตีลังกงลังกาอะไรเงี้ยสมมตินะ <laughs> มีฟงมีไฟมีแบบทุกตัวละครต้องแบบถูกย้อมสีต้องมีควันต้องอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเอองั้นต้องเป็นแฟนตาซีเพื่อที่จะแบบสื่อสารเรื่องนี้ได้แบบ แบบดีแบบแบบตรงประเด็นในเรื่องของลัทธิพิกลคนพิลึกอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็เอ่อลัทธิพิลึกอะไรเงี้ยนะฮะตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ตั้งชื่อให้มันแบบเอ่อล้อเลียนกับเอ่อ Doctor Strange นะฮะ
อ่าค่ะ
เออไม่มีเออก็เป็น Doctrine Strange ที่มันมีความแบบเฮ้ยล้อเลียนล้อเลียนคล้ายๆมีความแบบเวทมนต์เวทมนต์มีความหมอแปลกเหมือนกันหมอที่พูดถึงแบบจิตข้างในเหมือนกันอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบเออหยิบหยิบไอเดียมาใช้ก็ก็ก็เกิดเป็นแบบนี้ฮะก็ด้วยด้วยประการทั้งปวงก็เลยต้องเป็นแบบเป็น comedy แล้วก็เป็นแฟนตาซีครับ
ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่าเด็กอ่านักศึกษาคนหนึ่งครับที่แบบว่าต้องการจะทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแบบว่าเหมือนอาอาอาจารย์คนเนี้ยเขาต้องให้ข้อมูลของเราได้แบบแน่นอนทำสามารถทำให้โปรเจกต์เนี้ยของเราเนี่ยสำเร็จลุล่วงได้แน่นอนซึ่งเราเคย present งานกับอาจารย์ที่ปรึกษาไปแล้วแต่ว่าเขายังแบบว่าไม่ให้ผ่านสักทีทำไมอ่ะทำไมเราแบบไม่ให้เขาไม่ให้เราผ่านสักทีอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่าลองไปหาคนนี้เดี๋ยวเขาจะช่วยเขาต้องช่วยเราได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเป็นการที่แบบเข้าไปเจอปุ๊บเราได้เจอเรื่องราวมากมายอะไรข้างในจึงทำให้ตัวของจริงจังเนี่ยรู้ว่าแบบอ๋อที่แบบว่าทำที่เราทำไม่ผ่านสักทีเนี่ยเราขาดอะไรข้างในอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี้ย วัดลัทธิพิกลเนี่ยก็ก็มาจากตัวของเรื่องราวที่เกิดขึ้นอาจจะแบบใกล้เคียงความจริงก็ได้นะครับเพราะว่า กลุ่มวัยรุ่นที่เขาเข้ามาในพื้นที่แรกๆเขาก็รู้สึกว่าแบบ เอ่อที่นี่คืออะไรนะ <laughs> ฉันเข้ามาที่นี่ทำไมอะไรเงี้ยทุกคนก็ยังแบบตื่นกลัวไม่กล้าแสดงตัวตนอะไรบางอย่างไม่กล้าพูดไม่กล้าสื่อสารแต่พอได้ร่วมกระบวนการผ่านเรื่อยๆผ่านกระบวนการไปเรื่อยสองวันนะวันนั้นที่เราทำสองวันทุกคนก็ยังมาครบตอนแรกก็ยังดูแบบกลัวๆแต่ว่าวันที่สองเราก็ประหลาดใจว่าเออทุกคนก็ยังมานะอะไรเงี้ยแล้วก็จนสุดท้ายเราจบกิจกรรมทุกคนก็ได้ reflect ว่าแบบ เออมันรู้สึกดีแฮะมันรู้สึกเบาใจเราไม่ได้สงบแบบนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออสิ่งนี้แหละจริงๆแล้วควรควรที่จะเป็นสิ่งที่เราอยากหยิบขึ้นมาเล่านะ ในพื้นที่ของสินไซแล้วก็เราก็อยากพูดในฐานะที่เราก็ยังเป็นแบบวัยรุ่นอยู่ <laughs> บางเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ยังอยากจะเล่ากับวัยรุ่นนะแล้วก็เราก็อยู่ในโลกที่มันเหนื่อยมากเลยอ่ะในคนรุ่นเราอ่ะเจนแบบ Gen X Gen Y Gen Y Gen Z เราอ่ะมันแบบ เหนื่อยมากเลยนะกับการใช้ชีวิตในแต่ละครั้งกับความแบบคาดหวังกับอะไรบางอย่างแต่ว่าพอเราได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่เนี้ยสินไซเนี่ยฮงสินไซเนี่ยมันเป็นที่ที่ทำให้เรา ผ่อนคลายอะฮะเบาใจมันก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากพูดสิ่งนี้แหละกับทุกคนว่าแบบเออมันมีที่ที่ที่ทำให้เป็นโอเอซิสนะฮะกลางเอกลางทะเลทรายอะไรเงี้ยว่าแบบเราสามารถเป็นที่ที่พักผ่อนหัวใจอะไรบางอย่างแบบหลีกเล้นหลีกหนีหรือว่าวางไว้จากอะไรที่มันเหนื่อยๆได้นะอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเกิดเป็นละครเรื่องนี้ขึ้น ลัทธิพิกลคนพิลึกนะครับเป็นละครเป็นละครสั้นที่เว้าฮอดเรื่องราวกระบวนการของโฮงสินไซเป็นพื้นที่ที่ ชวนทุกคนกลับมาอยู่กับเจ้าของมามารู้ใจมารู้ตัวเองเพื่อสิได้รู้ว่าแบบว่าอนาคตเราสิแบบ เดินทางไปจั่งใดต่อเฮ็ดจั่งใดต่ออิหยังประมาณนี้เอ่อ อยากลองเบิ่งครับว่าว่าเรื่องนี้มันมันเกิดหยังขึ้นมัน มันเบิ่งแล้วมันรู้สึกแบบใดก็ชวนชวนทุกคนอย่าลืมติดตามนะครับบ่ว่าจะช่องทางใดก็ตามแล้วก็ชวนคุยชวนแบบว่าทักมาแบบเว้ากันก็ได้ว่าแบบว่าเออเบิ่งแล้วมันรู้สึกแบบนั้นรู้สึกแบบนี้อิหยังซี้แบบว่าในแชร์ในการแบบเอ่อเอาไว้ไปแบบ ทำงานต่อก็ได้ว่าแบบเอ้ยถ้าเพิ่มแบบนั้นแบบนี้น่าน่าสิดีอิหยังซี้ก็อยากอยากชวนทุกคนครับดูแล้วก็เอ่อชวนมาเว้ามามาคุยกันได้ครับ